เราจะรู้ได้ไงว่า เราเริ่ม ถามความเยอะและเริ่มเบียดเบียนตัวเองเยอะแล้วไงครับ
เราต้องสังเกตรู้กับตัวเองนะ การเรียนรู้คือการสังเกต ดูว่าเราทุกข์ไหม ทุกข์จากตัวเองไหมเราทุกข์จากความคิดไหม นะเราทุกข์จากพฤติกรรมของเราไหมอย่างเงี้ยนะมันต้องสังเกตดูกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมตัวเองอยู่ตลอด นี่คือการเรียนรู้นั่นเอง
มันต้องฝึกใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ต้องเรียนรู้ต้องเรียนรู้พฤติกรรมตัวเอง นะพฤติกรรมของตัวเองว่าที่เราเป็นอยู่นี่เราเบียดเบียนใครไหม การดำเนินชีพเราเบียดเบียนใครไหม ที่อยู่อาศัยเราไปเบียดเบียนใครไหมเนี่ยเราเรียนรู้เราก็จะเห็นชัดว่าอ๋อมีที่มีปัจจัยสี่ นะมีที่อยู่อาศัยมีเครื่องนุ่งห่ม ที่หามาด้วยความบริสุทธิ์ มันก็ไม่มีอะไรต้องกังวล เราแค่เลี้ยงชีพดำเนินชีวิตไป นะ ถ้าเราไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นชีวิตนั้นก็ ไม่เป็นเหตุแห่งทุกข์แล้ว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีความปรารถนามากกว่าปกติมันจะบีบคั้นให้เบียดเบียนตนเองและเบียดเบียนผู้อื่น ความโลภความโกรธความหลงก็เลยเป็นเหมือนกับ รากที่มันซ่อนอยู่ในใจ เข้าใจผิดไปเอง นะสำคัญมากนะเราจะคลี่คลายได้จากการได้ยินได้ฟังธรรมะนี่แหละ นะเราได้ยินได้ฟังแล้วก็จะได้ยินได้ฟังแก้ไขทีนี้คนฟังก็ไม่ใช่ว่าเชื่อได้เลยนะ คนฟังก็ต้องดูก่อนว่าเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ นะคำพูดนี้ที่ท่านพูดท่านพูดด้วยเจตนาด้วยเหตุผลด้วยอะไรไม่เข้าใจก็ถามอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
แล้วก็จะคลี่คลายความสงสัยไปเรื่อยๆการฟังธรรมก็จะช่วยคลี่คลายความสงสัยเสียได้เราจะได้ยินได้ฟังในสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟัง สิ่งไหนที่เราได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้วจะเกิดความกระจ่างแจ้งชัดขึ้น ความสงสัยเสียได้สิ่งที่เราสงสัย จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใสเวลาที่เราคลี่คลายแล้วมันก็จะ ผ่องใสอยู่ภายในดูแจ่มใสอยู่ ภายในอานิสงส์ของการฟังธรรม ทานก็เรียนรู้ในการสลัดออกไม่ให้ติดอยู่ นะทำลายความตนีขี้เหนียว นะการแผ่เมตตาการเรียนรู้ในการให้อภัยทำให้เราไม่อาฆาตมาตร้ายผูกโกรธ
ถ้าผมนั่งสมาธิและเจ็บขาเนี่ยมันไม่เบียดเบียนตัวเองหรอครับ
เป็นการเบียดเบียนตัวเองไหม ถ้าเราเห็นว่าเป็นการฝึกตัวเองไม่ใช่การเบียดเบียน มันอยู่ที่ว่าเรามีเจตนาอะไร แต่ถ้าเราจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะ อย่างเช่น ทำลายสติปัญญาของตนให้เสื่อมถอย อันนี้เรียกว่าเบียดเบียนตัวเองถ้าเราฝึกตัวเอง เป็นทางฝ่ายกุศลเป็นการเรียนรู้ในการฝึกฝนอบรมตัวเอง ทำให้เราปลอดภัยบางทีเนาะ บางที พ่อกับแม่ก็ต้องบอกก็ต้องยอมในสิ่งที่ ให้ลูกเจ็บตัวเพื่อให้ลูกเห็นทางที่ชอบเห็นไหมเจตนานั้น เจตนาที่เป็นกุศล เรามีสัตว์เลี้ยงเราไม่อยากให้สัตว์เลี้ยงเราเนี่ย ถูกเขายิงถูกเขาประหารเราก็ต้องมีขอบเขตใช่ไหม เหมือนกันเป็นการเรียนรู้ในการฝึกให้ใจเราเนี่ยอยู่กับตัวเอง เจตนาคือไม่ให้ใจเราเนี่ยมันล่องลอยออกไปโดยปกติใจเราเนี่ยจะออกจากกายไปเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นเนี่ยสารพัดเรื่องที่จะไปนะ หลับตาลงเนี่ยเดี๋ยวก็ไปตรงนั้นเดี๋ยวไปเที่ยวตรงนี้ตรงโน้นเดี๋ยวบ้านอยู่นั่นอย่างเงี้ยไปอยู่บางทีก็มันไม่รู้มันก็เลยไปมั่ว พอไปมั่วเสร็จปุ๊บมันก็เหนื่อยมันหมดแรงพอกลับมามันเหนื่อยมันก็เลยหมดกำลัง แต่พอเราเรียนรู้มันอยู่กับตัวเองบ่อยๆพออยู่กับตัวเองมันไม่ไปมันไม่เหนื่อย มีกำลังตั้งมั่นแน่วแน่รู้สึกมีกำลังวังชารู้สึก ไม่ดิ้นรน เต็มอิ่มอยู่ภายใน เราก็จะเริ่มเห็นว่าอ๋อความรู้สึกตัวอยู่กับตัวเองแต่บางทีเนี่ยเราใช้ การฝึกฝนตัวเองเนี่ยเป็นอุบายในการฝึก บางทีก็ต้องมีปวดเมื่อยบ้าง นะเป็นธรรมดาเป็นอุบายในการฝึกอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน แต่ถ้าเรา ดื่มสุรายาเสพติดพวกนี้ ก็จะทำลายให้สติปัญญาเสื่อมถอย เล่นการพนันอย่างเงี้ย เราก็จะค่อยๆหลงทาง คบมิตรที่ ไม่มีคุณธรรม นะมันก็มีโอกาสที่ ใจเราเนี่ยจะ ไปในทางที่ผิดนี่เป็นการทำลายตัวเองเรียกว่า อบายมุข อบายมุขก็จะมีนักเลงสุรานักเลงการพนันเที่ยวเล่นมหรสพคบมิตรชั่ว พวกนี้ก็จะพาเราค่อยๆตกจากความเป็นคน เมื่อก่อนพ่อแม่เลี้ยงลูกขึ้นมา ด้วยความทนุถนอมหวังว่าลูกเติบโตขึ้นมาจะเป็นคนดี รับผิดชอบตัวเองได้ใช่ไหม แต่ถ้าลูกใครที่ไปติดยาเสพติดไปติดการพนันไปติดเพื่อนพ่อกับแม่ก็จะกังวลทุกข์ใจร้อนใจ ค่อยๆจมจากที่พ่อกับแม่ไม่ได้สอนให้ขโมยของ ก็ขโมยของเป็น ขโมยของ พอทับจนชำนาญหน่อยปล้นเป็น ฆ่าคนเป็นทีเนี้ยมันจะค่อยๆเพิ่มเลเวล ไปเรื่อยๆมันเลยเป็นอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ เพราะไม่รู้นั่นเองพอไม่รู้เขาก็เลยวนไปในความไม่รู้ แต่พอเรารู้ปุ๊บอันนั้นเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ใจก็จะตั้งมั่นอยู่ในความเป็นปกติ ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจการดำเนินชีวิตก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยความสุจริต เป็นอย่างนั้น
พระอาจารย์ ยังชอบและยังเกลียดบางอย่างอยู่ไหมครับ
ชอบเหรอ ชอบ อย่างเช่นอะไรล่ะ
มันอย่างเช่นน้ำหวานอะไรแบบนี้
อ๋อไม่เท่าไหร่ กลางๆคนก็กลางๆเหมือนกัน
กลางๆครับ
นะคนก็กลางๆไม่ได้ชอบไม่ได้นี่มาเป็นกลางๆนะ
ครับผม ครับ
กลางๆกลางๆแต่ก็รู้ว่าอะไรอร่อยอะไรไม่อร่อยอยู่นะ อร่อยอะไรไม่อร่อยอยู่
ครับผม เราจะรู้ได้ไงว่าเราปฏิบัติดีแล้วเราเป็นครูได้แล้วครับผม
เรารู้ได้ยังไงว่าเราปฏิบัติถูก
ถูกแล้วก็
และพ้นทุกข์
ไม่แล้วเราจะสอนคนอื่นได้แล้วครับ
อ๋อเราจะสอนคนอื่นได้ยังไง
ครับผม
เราปฏิบัติถูกแล้วเนี่ยคือเราตั้งอยู่ในการที่ไม่เบียดเบียน
ครับผม
การไม่เบียดเบียนตนเองการไม่เบียดเบียนผู้อื่นนี่คือปฏิบัติได้ถูกต้องแล้วนะ
ครับผม
ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยกายก็ดี นะ ด้วยวาจาก็ดีไม่กระทบกระเทียบไม่สอดเสียดไม่ดูหมิ่นใครเนี่ยก็เริ่มถูกทางแล้วนะไม่ทำลายสติปัญญาของตนให้เสื่อมถอย เนี่ยการที่เราจะสอนคนอื่นได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ นิสัยวาสนา เขาไม่ให้ยอมให้เราสอนก็สอนไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ยากมาก เรื่องการสอนนะ
ครับผม
อยู่ดีเราจะไปสอนคนเนี่ย เขาไม่พร้อมให้เราสอนเขาก็จะสวนเราเลย <laughs> สวนเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ให้เราสอน
ครับผม
แต่อย่างนี้อย่างที่เขามาหาใช่ไหมมาพระอาจารย์สอนหน่อย ก็ อยากให้พระอาจารย์ดุด่าว่ากล่าวไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันนะกับการที่เราแบบไปสอนคนที่เขาไม่อยากให้สอน มันก็เลยเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่มีร่วมกัน ระหว่างคนที่เกี่ยวข้องว่าเขาอยากจะให้เราอบรมสั่งสอนหรือเปล่า นะการที่เราจะสอนคนได้คือเขาอยากให้เราสอนเขา
ครับผม
นะ เหมือนอย่าง สื่อธรรมะที่ทำ ออกไปเนี่ย ไม่ใช่การสอน
ครับผม
แต่เป็นการแบ่งปัน ในมุมมองเผื่อคนที่อยากจะเดินทางนี้จะได้รับประโยชน์ ไม่ใช่การสอน นะเป็นการแบ่งปัน นะ คนที่สอนก็ชี้ถูกชี้ผิดชัดขึ้นก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งขั้นที่มาอบรมภายใน
ยังมีความคิดถึง บ้านคิดถึงอะไรไหมครับ
คิดถึงบ้านเหรอ
ครับผม
ไม่คิดถึงที่นี่แหละคือบ้าน <laughs> นี่คือบ้าน
ครับผม
ใจคือบ้าน นะ จะคิดถึงบ้านก็คิดถึงความรู้สึกตัวแล้วนี่แหละ นะก็อยู่กับตัวเองเห็นอารมณ์ตัวเองเนี่ยเฝ้าดูเห็นผัสสะที่มากระทบ อยู่กับตัวเองมากกว่าทุกวันนี้ ทุกที่ก็เป็นบ้านไปหมดเลยไปที่ไหนก็เป็นบ้านไปหมดเลย
นี่คือทางพ้นทุกข์ แล้วผมก็เห็นพระอาจารย์เดินทางไปมามันไม่ทุกข์หรอกครับ
มันไม่ทุกข์ มันไม่ได้ทุกข์แบบนั้น
ครับผม
นะมันอาจจะมีเหน็ดเหนื่อยบ้าง
ครับ
นะแต่ว่าเมื่อเรามองดูผลที่มันขึ้นเกิดขึ้นกับคนที่เขาได้รับประโยชน์เนี่ยมันก็ไม่เหนื่อย
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นการสร้างประโยชน์นั่นเอง นะ
สวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็ดูแลตัวเองอยู่
ครับผมอันนี้คือการดูแลตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ครับผม
มันมีอาหารของมันใจมันมีอาหารของมัน
ครับผม
นะแล้วก็อยู่กับตัวเอง นะบางปกติเราเป็นคน ชอบอยู่คนเดียว
ครับ
ปกตินะ
ครับผม
ถ้าวันไหนที่เราได้อยู่คนเดียวนั้นโอ้ยสบายใจ นะแต่ด้วย ภาระหน้าที่เราจำเป็นต้องคุกคีกับหมู่เพื่อน
ครับผม
ก็ทำงาน ก็ทำงานนะ
ครับผม
แต่วันไหนที่เราพักเราก็จะอยู่คนเดียวของเรา
แล้วศีลนี้เราต้องปกป้องใช่ไหมครับผม
ศีลนี้เอามาฝึกตัวเอง
ต้องฝึกครับ
ศีลเนี่ยเป็นเหมือนกับ มรดกอันล้ำค่าที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ให้พวกเรา นะเราต้องน้อมนำเอาศีลธรรมเนี่ยมา ฝึกอบรมตัวเอง และเราก็จะปลอดภัย เชื่อพระพุทธเจ้า นะ เมื่อเรา รู้จักผลนั้นชัดเราก็จะไม่สงสัยเลยว่าจริงอย่างนั้น ค้านไม่ได้เลยศีลธรรมนี่คือสิ่งที่เป็นเครื่อง คุ้มครองเรานะผู้ปฏิบัติธรรมธรรมย่อมคุ้มครองรักษาผู้ปฏิบัติธรรม นะ
แล้วเรียนนี้มัน ซ้ำๆไหมครับผม
เรียน
เรียนกับธรรมะเนี่ยครับ
แน่นอนอยู่แล้ว มันต้องเรียนในการปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรมตัวเอง
ครับ
มันซ้ำๆอยู่กับความคิดของเรา มันต้องฝึกจนใจเรามีกำลังของความตั้งมั่น ฝึกจนมันตั้งมั่นแน่วแน่แนบแน่นเห็นผัสสะเห็นการเกิดชัด นะแล้วก็แยกออกมาจากอารมณ์แยกออกมาไม่เข้าไปเป็นอารมณ์ สังเกตเห็นอารมณ์เห็นความคิดเนี่ยตัวเนี้ยดูบ่อยๆจนมันขาดออกจากกัน นะเมื่อความรู้ขาดจากอารมณ์ขาดจากความคิดแล้วทีเนี้ย มันก็หมดเชื้อแล้ว เรียกว่าสติบริบูรณ์ นะมันจะไม่จมเข้าไปอยู่ในขันธ์เมื่อก่อนเนี่ยมันจะตามอารมณ์นะ แล้วแต่พอใจไม่พอใจคิดยังไงก็จะหมุนไปอย่างนั้นแต่ตัวนี้จะเป็นตัวเห็นอารมณ์เห็นความคิด ทำให้เราออกจากสังสารวัฏวงจรของความคิดนั่นเอง ตอนนี้ ทุกข์ก็จะเบาบางลงมากเลย พอเราเรียนรู้ที่จะออกจากความคิดก็จะค่อยๆเบาลงเบาลง นะ ตัวนี้
แล้วเราจะรู้ยังไงว่า มันพอแล้วที่เรา
มันจะเห็นด้วยตัวเอง
ครับผม
ภาวะความบีบคั้นด้วยอำนาจของตัณหาเนี่ยมันจะค่อยๆเบาลงเราจะเห็นชัด เราจะเห็นว่าเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลย
ครับ
คนที่ฝึกฝนนะ
ครับผม
เมื่อก่อนเราเคยยินดีตรงนั้นเราเคยไปตรงนี้ เนี่ยตอนนี้แบบรู้สึกว่าตรงนั้นเป็นภัยซะแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนมันก็จะเริ่มเห็นต่างกันจะเห็นสวนทางกันกับโลกแล้ว นี่คือความต่าง แล้วเราก็จะเห็นชีวิตของเราที่มันตั้งมั่นอยู่โดยที่ไม่เวียนกลับไปใน ชีวิตเดิม นิสัยของความเป็นปุถุชนก็จะค่อยๆพัฒนาเป็นพระขึ้น นะ มันจะพัฒนาขึ้น จากความเป็นปุถุชนที่เราไม่เคย นะที่เราปล่อยปละละเลยไม่ได้นี่พอเราเริ่มเป็นพระขึ้นเราก็จะระวังตัวมากขึ้น เพื่อสติ ท่านสอนให้เราฝึกสติเราก็จะเรียนรู้ในกายกรรม นะก็เรียกว่ากายคตาสติ ระลึกอยู่เฝ้าดูอยู่ หรือว่ามหาสติปัฏฐานมีสติระลึกตัวเองอยู่เฝ้าสังเกตตัวเองอยู่ ในทุกๆอิริยาบถ รู้ทันตัวเองรู้ทันอารมณ์รู้ทันความคิดมันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปรู้ทันรู้ทันรู้ทัน และเราก็จะไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์และความคิดนั่นเอง แต่ก็จะมีกำลัง
ถ้าผมคิดถึงบ้านมันคืออารมณ์ของผมหลอกผมหรือเปล่าครับผม
มันเป็นอารมณ์สัญญาอารมณ์
ครับ
เหมือนคนจะมาปฏิบัติธรรม อยากจะไปปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์ ไปถึงวัด อยากกลับบ้าน มันจะเป็นอารมณ์ที่ความคิดไปก่อน
ครับ
แต่พอไปถึงปุ๊บไม่ทันมันก็จะกระโดดกลับไปก่อนเนี่ยทีเนี้ยพอเราไม่รู้ทันมันก็จะตามอารมณ์ไปเรื่อยๆมันกระโดดไปไหนก็จะตามมันไปเรื่อยๆตามมันไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะไปเห็นตัวมันลากเรา ทำไมตัวนี้มันชอบลากเราเหลือเกินเนี่ยสติเริ่มมีกำลังแล้ว ทีเนี้ยหลักของความตั้งมั่นก็จะเริ่มมีกำลังชัดขึ้นเราจะไม่ตามมันแล้วนะ มีความตั้งมั่นแน่วแน่แนบแน่นอยู่อารมณ์และความคิดก็จะกลายเป็นเหมือนกับ ฤดูกาลหรือสายลม พัดมาแล้วก็พัดไป นะเราจะเห็นเหมือนกับ เรานั่งอยู่บนริมถนนแล้วเห็นรถวิ่งผ่านมาผ่านไป โดยที่เราไม่ได้วิ่งเข้าไปแทรกแซงขวางถนนอยู่
ครับ
มีตัวรู้เนี่ยเห็นชัดเลยเห็นอารมณ์ชัดเห็นความคิดชัดนั่นเอง
ผมก็ คำถามไม่ค่อยมีเพราะพระอาจารย์สอนลูกศิษย์ดีครับตอนนี้พระอาจารย์ไม่อยู่ผมก็ได้ถาม แต่ว่า
ได้ฟังอยู่เรื่อยๆก็ขี้คายไปเรื่อยๆนะ
ได้ฟังอยู่เรื่อยๆครับ คลี่คลายไปเรื่อยๆครับ
ฟังพระอาจารย์รู้เรื่องใช่ไหม
รู้เรื่องครับผม แต่ผม
แสดงว่า มาถูกทางแล้ว
มีความอยากพวกนี้ มันจะทำร้ายมันยังไงครับ
เรียนรู
ครับ
้ให้มันพอดี ถ้าความอยากที่มันเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยมันจะบีบคั้นเรารุนแรงมากเราจะเห็นนะแต่ถ้าเราบริหารจัดการให้มันพอดีเนี่ย สิ่งที่เราเคยอยากได้มันจะกลายเป็น เมื่อเราเห็นความจริงของสิ่งนั้นนะ
ครับ
เราจะปัดออกเลยไม่เอา เพราะไม่รู้จะเอาอะไร
ครับ
สำคัญมาก เรียกว่าสติปัญญาที่บริบูรณ์คือเห็นความจริงตามความเป็นจริงแล้วพอเราเห็นว่าสิ่งนั้นเป็นของไม่จริงแล้วมันก็ปัดออกเลย